สบายดีทุกคน มื้อนี้พบกับช่องพราวพาช่าอีกแล้ว มื้อนี้เฮามากินตำบักถั่ว แล้วก็ปิ้งไก่ ปิ้งไตไก่ แล้วก็ซี้นไก่ แล้วก็ตับไก่นะ จวดกันเลย สบายดี ก่าวสบายดีหมู่เพื่อนทุกคนเลยเนาะ มุมเก่ามุมเดิมอยู่ครัว บ้านหลังเก่าแห่งเก่า บ่เว้าหลายยายห่างมาเลยเนาะทุกคน มาจวดจาดนำกัน กับตำบักถั่วของเฮานี่เอง แซ่บ ซิมไปแล้วสองสามคำ ไขมันล้วนๆ ตับ ซี้นผสมมันไขมันเนี่ยอันไต ข้าวเที่ยงข้าวเช้า ข้าวเช้าข้าวเช้า ข้าวแลง ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมง นะจ๊ะทุกคน อืม ตอนหมักเผ็ด ตำเองเด้อจ้า นี่ค่ะ อันนี้เราซื้อ อืม นี่จ้ามาซื้ออยู่ตลาด หมักกับทำข้าว แต่ว่าตำนี่หันตำเอาเอง ถ้าอันซื้อตำนำกระเจ้าตำบ่แซ่บบ่ถูกใจ มาตำเอาเองดีกว่า ตำเอาเองแซ่บกว่า มื้อนี้อากาศร้อนอบอ้าวอีหลีเด้อสิเจ้า ไปเบิ่งแดดข้างนอกอะ เปรียงปัง ເຜັດ ຜະລຶກ ໄຕ. ແດງປານນີ້ ບໍ່ເຜັດຊິໄປເຫຼືອ. ໄຕມັນຫຍາບ. ເຜັດ. ວ່າແຫຼະນະ ໃສ່ໝາກເຜັດຫຼາຍໂພດ. ອັນນີ້ຫຍາບ. ເຜັດ.
อืม เผ็ดเผ็ด สำหรับคลิปนี้ก็ ถึงขอลาไปก่อนเลยเด้อ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพราวพาช่าเลยเด้อสบายดี